HR ก่อนหน้านี้นะคะทำระบบเอกสารต่างๆ ด้วยกระดาษเนี้ยมันก็มีความผิดพลาดค่อนข้างเยอะ empeo นะคะเป็นโปรแกรมที่ support ได้ดี ได้ใช้จริงแล้วเนี่ยก็คือประทับใจค่ะ ค่ะ ชื่อลักษิกามาตานนท์นะคะ ชื่อเล่นชื่อมิวค่ะ ก็เป็น HR Manager ค่ะ บริษัท forth ems นะคะ เป็นบริษัททำธุรกิจเกี่ยวกับ Electronic Manufacturing Service ค่ะ ก็เป็นบริษัทรับผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โดยเรารับจ้างผลิตให้กับลูกค้าชั้นนำของโลกมากมายค่ะ อาทิเช่นเดลต้า มิตซูบิชินะคะ ฮิตาชิ เรามีแบรนด์ของตัวเองด้วยก็คือบุญเติมกับเต่าบินค่ะ ก็คือหลังจากช่วงวิกฤตโควิด ตอนนั้นพนักงานลดเหลือประมาณ หกร้อย คนนะคะ แต่พอหลังจากโควิดมาปุ๊บเนี่ย ภายใน หนึ่ง ปีเราเติบโต หนึ่ง เท่าตัวก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากพนักงาน หกร้อย คนจนปัจจุบันนี้คือ หนึ่งพันสองร้อย คน มิวก็เลยมองหาโปรแกรมหรือว่าระบบเข้ามาช่วยในการบริหารข้อมูลพนักงานนะคะ เพราะว่าพอจำนวนพนักงานเยอะๆเนี่ย การเดินเอกสารแบบในอดีตอะค่ะ ที่เป็นพวกกระดาษก็มีความผิดพลาดค่อนข้างเยอะ เกิดเอกสารหล่นหายระหว่างทาง ทำให้เราอาจจะไม่ได้ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ด้วย HR ก่อนหน้านี้นะคะทำเอกสารต่างๆ ด้วยกระดาษเป็น paper base ทุกอย่างต้องปริ้นออกมาเซ็น แล้วก็วนเซ็นไปแต่ละแผนก แล้วก็วนกลับมาที่ HR ซึ่งการดำเนินกิจกรรมอย่างหนึ่งเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนาน อย่างน้อยสุดคือ สาม วันถึง ห้า วันทำให้ระบบค่อนข้างไม่ real time ไม่อัปเดต พอถึงรอบทำเงินเดือนจริงๆ ก็จะต้องมีการตกเบิกอยู่ทุกๆเดือน เพราะว่าทำไม่ไม่ทันเอกสารกลับมาไม่ทันทำเงินเดือน เป็นช่วงเวลาที่ implement ที่สั้นมาก ประมาณ สาม เดือนนี่ได้เริ่มใช้จริง อาจจะมีติดขัดบ้างเนื่องจากออองค์กรมิวค่อนข้างเก่าแก่ แล้วระบบมันค่อนข้าง complex อาจจะต้องพยายาม simplify พวกกฎระเบียบต่างๆก่อน ถึงจะมาเริ่มใช้ ก็ empeo นะคะ ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ support ได้ดี ทั้งทีม support ที่คอยคอยช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะ ได้ใช้จริงแล้วเนี่ยก็คือประทับใจค่ะ
ติดต่อหาเราเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มาย empeo ดอท คอม